สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับโอ้ป๋านวมจมลงทุนครับ เอาเทรลเลอร์ไป ขนเศษไม้มาเลย ป๋านวมทำอะไรอ่ะ โอ้เอาเทรลเลอร์ไปขนมาเลยนะ <laughs> เดี๋ยวเอา ไมโครเอาลงครับโกยลงเลยครับ โอ้ขนมาได้ยังไงจ่อ นี่ครับ ป๋านวม หน้าฝนแกก็ทำงานครับโอ้ยเศษขยะ อันนี้เอามาจากคลองนะ เราจะขึ้นยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวมาดูป๋านวม เอา PC 100ครับ เคลิ่งก่อน แล้วก็ดึงอันนี้ลงจากรถเลยครับ เศษขยะเศษไม้ อันนี้แท็กใหญ่มากครับ อันนี้เราเคยมาถ่ายทำให้ดูแล้ว ขับเองครับเถ้าแก่ขับเอง ตรงนี้น่าจะโอเค เรายืนอยู่ข้างบนเลยครับ บนกองเศษไม้ ดูครับ จอมลงทุน <laughs> อันนี้ช่างเขียวตักใส่ให้นะ เดี๋ยวเราจะไปดู ช่างเขียวขับเจ้าแคท313ครับ โอ้อันนี้จะกุยลงเลย โอ้ยหนีก่อน หนีก่อนครับพี่น้อง อยู่ตรงนี้น่าจะปลอดภัยครับ โอ้เอาเศษไม้เศษ ขยะมา ทิ้งตรงนี้เลยครับแล้วก็เอาดินมาใส่ ตรงนี้ก็ปลูกของสวยงาม อันนี้รถที่ปลายชาติเอามาให้ปานวมนะ เสียชาติครับขายต่อให้ปานวม ไม่มีโหลดครับคันนี้ รุ่นคุณปู่ครับ เก๋าเกมแล้วปานวมทำอาชีพนี้มา นานครับ ตั้งแต่ก่อน คนอื่นๆเขา ในโซนอำเภอบ้านกรวดครับ ใครไม่รู้จักปานวมนี่ เชยครับ เล่นแมคโครมานานแล้วครับ มีทั้งเล็กทั้งใหญ่ เดี๋ยวลงก่อนลงจากตรงนี้ก่อน แกมาใกล้แล้ว อ่ะตรงนี้เลยครับ น่าจะปลอดภัย รออย่างเดียวรอดึงให้เขาดึงขยะลงจากรถนี่แหละ แต่เดินไปฝั่งโน้นไม่ได้ครับ ฝนมาแล้ว ช่วงนี้ฝนละลืมครับฝนดิน แถวบ้านเรียกว่าละลืมนะ โอ้ปานวมทำไมเดินไปไกลเนี่ย ตรงนี้มีแต่น้ำนะ แล้วก็มีเศษไม้ เต็มไปหมดเลย ไม่น่าจมหรอก อลังการงานสร้าง จอมลงทุนครับปานวม ไม่เอาหกล้อใส่ เอาแบบนี้เลยเอาเทรลเลอร์ไปใส่มาเลยครับ อ่ะเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวจะโกยลงจากรถเลย โอ้ แรงมาก ปานวม ฝนมาแล้วครับฝน ตกแต่เช้าเลยครับ ส่วนหกล้อดำหยุด จอดทุกคันทุกบริษัทจอดหมดครับ ไม่มีใครทำงาน มีแต่ทีมงานป๋านวมครับ โซนอำเภอบ้านกรวดนี่แหละ เคลิ่งป่า หรือว่าทำความสะอาด เจ้าคุณปู่ครับ PC 100-2เขาแกขับเองครับ เตรียมจะดึงลงแล้ว นี่เลยครับ อ้าว ง่ายครับตอนเอาลง ตอนเอาขึ้นค่อนข้างจะยาก เอายังไง เดี๋ยวหาเหลี่ยมกัน จอมลงทุนครับ เลื่อไปเลยโอ้น่าจะถอนไอ้ขอนใหญ่ เอาหกล้อใส่มาไม่ได้หรือเปล่า ต้องเอาเทรลเลอร์ใส่เลยครับ ตักใส่โดยช่างเขียว โอ้ แบบนี้ก็ โอ้อันตราย <laughs> ต้องอยู่ไกลๆหน่อย ต้นใหญ่ ที่ปัดน้ำฝนครับ ใช้ได้นะ โอ้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบหมดเลย โอ้ปานวม ยอด คนตักใส่ก็สุดยอดเหมือนกัน บรรจงใส่ ถอยหน่อยครับป๋า พี่ปัดน้ำฝนยังใช้ได้ถือว่ายังโอเคครับคันนี้ ทุกอย่างยังเหมือนเดิม เก่าแต่อายุ <laughs> ร่างกายยังสมบูรณ์ทุกอย่างครับ โอ้ รับจ้างเคลิ่ง รับจ้างขนดิน รับจ้างลอกคลอง ทำหมดครับ ปานวม เอาทุกอย่างแมคโคร2คันครับ โคโมสุ PC 100กับแคท313B ครับ เรียบร้อยหมดแล้วครับ ตรงนี้ก็ น่าจะโกยออก เล็กน้อยใช้คนกวาดเอาทีนี้ ชอบแต่ที่ปัดน้ำฝนครับ ใช้ได้เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ